สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับคอบอลเต็งนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีบอลยูฟ่านะครับ เตะพรีเมียร์ลีก เตะแชมเปี้ยนชิพ เตะนะครับ ก็ถือว่าผมจะดูรวมๆตรงนี้แล้วกันนะฮะ เริ่มต้นคู่แรกกันเลยนะครับ ไปกันที่ยูฟ่ากันก่อนนะครับ โดยคู่แรกผมจะมองไปที่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้เนี่ยจะพบกันนะครับในรอบ สิบหก ทีมเนี่ยเป็นนัดแรกนะครับอ่ะเกมนี้อินเตอร์เนี่ยต่อที่ประมาณครึ่งลูกถึงครึ่งควบนะครับ โดยสถิติการพบกันนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับเจอกันในบอลถ้วย นะครับบอล บอลถ้วยเล็กนะครับก็เป็นอินเตอร์เฉือนชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบ นะครับเจอกันในยูฟ่านะครับเป็นแอตมาดริดชนะไป สองศูนย์ ถือว่านานมากละนะฮะสถิติตอนนี้นะครับถ้าดูฝั่งทางด้านเจ้าบ้านกันก่อนอย่างอินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานตอนนี้นะครับยังไม่สามอ่ายังไม่แพ้ให้ใครเลย ห้า เกมล่าสุดเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซาแลร์นิตาน่าโรม่ายูเวนตุสฟิออเรนติน่าและก็นาโปลีนะครับผลงานถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีในช่วงหลังๆนะครับการเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงประตูได้เกือบทุกเกม วันนี้นะครับต้องมาเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับถ้ามาเรามาดูฝั่งทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าทางด้านของแอตมาดริดนะฮะ <clears throat> ห้าเกมล่าสุดเนี่ยยังไม่ดีเท่ากับทางด้านเจ้าบ้านนะฮะก็มีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับแพ้เซบีย่าแพ้แอตเลติกบิลเบาชนะอาลาสพัสมาร์ท ห้าศูนย์ ในนัดล่าสุดนะครับ การเล่นนอกบ้านนะครับแอตมาดริดเนี่ยก็ถือว่า ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่โดยรวมก็ถือว่า ผลงานเนี่ยใช้ได้ยิงประตูได้เกือบตลอดนะต้องต้องเรียกว่าเกือบตลอดก็มีเกมที่ยิงไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเราไปดูสถิติของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับการเล่น ยูฟ่าเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยอินเตอร์เจอกับโซเซดาดเสมอไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เจอเบนฟิก้าเสมอกันไป สามสาม นะครับเจอเรดบูลเซาบวกชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งถือว่าก็ ทำประตูได้เกือบทุกเกมนะครับเราดูฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างมัดแอตเลติโกมาดริดนะครับ แอตมาดริดเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเสมออ่าขอชนะลาซิโอไป สองศูนย์ แล้วก็ชนะเฟเยนูร์ดร็อกเทอร์ดัมไปได้ สามหนึ่ง นะครับถือว่าทำประตูได้นะครับแต่ก็มีเสียประตูด้วย นะครับแล้วเกมนี้ต้องมาเจอกับ ทีมอย่าง <coughs> อินเตอร์เนี่ยผมมองว่ายากแน่นอนนะครับคู่นี้เนี่ยสกอร์สูงต่ำเนี่ยมันจะเปิดมาประมาณ สองจุดห้า นะครับผมคิดว่าเกมเนี้ยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะกุมความได้เปรียบได้ก่อน นะครับ แต่ก็ไม่ได้ชัวร์นะผมคิดว่าน่าจะยิงประตูทั้งสองฝั่งอันนี้ถือว่า ชัวร์กว่าที่จะไปต่อเจ้าบ้านนะครับสกอร์ที่คาดคู่นี้นะครับผมมองว่าอินเตอร์เนี่ยน่าจะเก็บชัยไปได้สักประมาณสัก สองหนึ่ง ในเลกแรกเลกนี้นะครับแอตมาดริดเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูเชิงก่อนอาจจะ ไม่ได้เปิดหน้าแรกสุดๆแต่ก็น่ามองว่าน่าจะโดนเจ้าบ้านเล่นเข้าให้เหมือนกันนะครับด้วยสถิติตอนนี้ที่เจ้าบ้านเนี่ยทำถือว่าทำได้ดีกว่าแต่ก็พูดยากนะเพราะว่ามันเป็นบอลต่างลีกนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ย safe safe ไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า เนี่ยผมว่า ผมมองว่า safe ที่สุดละนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็สรุปกันเลยละกันนะคู่นี้ผมมองว่าอินเตอร์เนี่ยน่าจะชนะได้แต่ว่าก็น่าจะโดนยิงด้วยนะครับสกอร์ที่คาดคู่นี้นะครับผมมองว่าอินเตอร์ชนะ สองหนึ่ง หรือไม่ก็เสมอกัน สองประตูต่อสองนะครับดังนั้นคู่นี้ฟันธงสกอร์สูง สองจุดห้า นะครับ ต่อในคู่ที่สองนะครับเป็นไอโอเฟนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดอร์ทมุนด์นะครับ ไอโอเฟนกับดอร์ทมุนด์เนี่ยราคาเปิดมาเพียงแค่เสมอนะถ้าดูจากสถิติการพบกันล่าสุดเนี่ยเจอกันในบอลกระชับมิตรสองพันสิบเจ็ดเป็นดอร์ทมุนด์ชนะไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยทางด้านของไอโอเฟนตอนนี้ผลงานในลีกเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะดีนะอยู่ในแนวโน้มคำว่าดีนะครับลีกฮอลแลนด์เนี่ย ก็มีแพ้เพียงแค่บอลถ้วยเท่านั้นนะครับถ้าดูในลีกจริงๆเนี่ยไม่แพ้นะเล่นยูฟ่ามาก็เสมอกับอาร์เซนอลได้นะครับแล้วก็มีชนะเซบีย่า ชนะล้องนะถือว่าผลงานเนี่ยก็โอเคเหมือนกันแต่ก็ชนะเฉือนเหมือนกันนะ สองสาม แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับการเล่นในบ้านถือว่าเขาทำได้ดีมากๆห้าเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครแต่ในเรื่องของการกินราคาเนี่ยกินราคามาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเพราะว่าไฮโอเฟนเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วในลีกเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในลีกอยู่แล้วนะครับราคาอาจจะต้องเปิดสูงนิดนึงนะครับแต่เกมนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าต้องมาเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ถือว่าถ้าเทียบลีกกันจริงๆเนี่ยทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ยังอยู่ในลีกที่สูงกว่านะครับในเรื่องผลงานในลีกก็ทำได้ดียังไม่แพ้ใครนะครับถ้าเทียบกันกินราคาก็กินมาอพอสมควรนะกินมาสามจากห้าก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านนะครับ การเล่นนอกบ้านก็ถือว่ายังไม่ได้แย่นะเพราะว่ายังไม่ได้แพ้ใครนะครับเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายแน่นอนนะครับสำหรับไอโอเฟนนะครับที่มาเจอกับดอร์ทมุนด์แบบนี้นะครับ ก็ในเรื่องของตารางแข่งขันดอร์ทมุนด์มีอีกทียี่สิบห้าอีกห้าวันส่วน ก็พอๆกัน โอเคในเรื่องของความพร้อมผมมองว่าใกล้เคียงนะครับแต่ว่าเกมเนี่ยเป็นเลกแรกแล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆผมมองว่าอยู่ในลีกที่มีความเข้มข้นกว่านะครับเกมนี้ถึงแม้จะเป็นการเล่นนอกบ้านนะผมมองว่าไม่น่าแพ้นะครับคู่นี้เนี่ยอย่างแย่ๆเนี่ยก็อาจจะแบ่งแต้มกันไปนะครับแต่ในเรื่องราคาดอร์ทมุนด์เปิดมาได้เป็นราคาเสมอรองอยู่แล้วนะครับมองว่าไม่มีอะไรเสียหายนะครับลุ้นดอร์ทมุนด์เฉือนได้ดีกว่านะครับ ก็คู่นี้นะผมมองว่าถ้าในเรื่องของเกมรุกเนี่ยอาจจะดูดุดันกันทั้งคู่แต่ถ้าเรื่องของเกมรับผมยังให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีเกมรับที่เหนียวแน่นกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะดังนั้นคู่นี้เนี่ยลุ้นดอร์ทมุนด์เฉือนเสมอนะฮะเฉือนชนะหรือว่าอาจจะแย่ๆที่เสมอผมมองว่าไม่ได้แย่เลยนะครับดังนั้นคู่ที่สองวันนี้ฟันธงรองบรูเซียนดอร์ทมุนด์นะครับ ต่อในคู่ที่สามนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะฮะก็แมนซิตี้ต้องมาเจอแตนต่อยอร่อยเหาะนะเกมนี้แมนซิตี้เปิดราคามาอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะครับโดยสถิติการพบกันนะครับย้อนไปล่าสุดสองเกมนะฮะเป็นแมนซิตี้ชนะไปหนึ่ง อ่า สามหนึ่ง แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับโดยทางด้านของแมนซิตี้ตอนนี้นะครับที่ต้องบอกเลยว่ากำลังกระหายแต้ม นะครับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ย จริงๆเกมล่าสุดเนี่ยถ้าแมนซิตี้เนี่ยสามารถชนะเชลซีได้เนี่ยก็จะมีแต้มที่ต่างจากลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมแต่ถ้าว่าแมนซิตี้ทำได้เพียงแค่เสมอนะครับ ทำให้ แต้มที่ต่างตอนนี้เนี่ย ต่างกันอยู่สี่แต้ม นะครับสี่แต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมถ้าแมนซิตี้ชนะก็จะตามหลังหนึ่งแต้มนะครับถือว่าเกมล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพลาดเลยนะครับที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองได้กับเชลซี นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของเชลซีเนี่ยเขาก็มาดีเหมือนกันนักเตะมีความทุ่มเทนะครับมีการแก้เกมที่ดีทำให้เกมนั้นเนี่ยแมนซิตี้ทำได้เป็นแค่เสมอ นะครับบอกเลยว่าแมนซิตี้ตอนนี้กระหายชัยสุดๆนะครับจริงๆไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเลื่อนดูสถิติการเล่นอื่นๆละในบ้านอะไรต่างๆเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ย ผลงานเนี่ยโหดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของนักเตะนั้นล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มมากๆโฟเดนฮาแลนด์เควินเดอบรอยจัดเต็มทุกตัวแต่ว่านั่นแหละครับไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับต้องมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งโดนลิเวอร์พูลตบไปสี่ประตูหนึ่งนะครับเกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหบุกยังไงก็เข้ายิงยังไงก็เข้านะครับถือว่าลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีเหมือนกันเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถ้าเจอกับแมนซิตี้ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยก็น่าจะรั่วไม่ต่างจากเจอลิเวอร์พูลนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะโดนเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับอ่าแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยอาจจะไม่ ไม่เสียประตูให้ด้วยซ้ำเหมือนเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็โอเคนะครับเกมนั้นเขา สามแต้มชิวกันไปละผมมองว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเน้นแน่นอนนะครับก็ทั้งสองทีมไม่ว่าเบรนท์หรือว่าแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้นะครับไปเกมตกค้างนะก็มาเตะกันเนี่ยได้พักจริงๆแค่ประมาณ สองสาม วันถือว่าได้พักน้อยนะสำหรับทั้งสองทีมนะครับแต่ถ้าในเรื่องของนักเตะความพร้อมผมมองแมนซิตี้พร้อมกว่านะครับ rotation นักเตะมายังไงก็ยังดูดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดแน่นอน นะครับเกมนี้ยังไงแมนซิตี้ก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้พลาดไม่ได้และเกมนี้นะครับเป๊ปเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะในเกมล่าสุดที่แมนซิตี้เสมอกับเชลซีไปเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ต่อว่าทางด้านของนักเตะเลยนะครับเพราะถือว่านักเตะเนี่ยทำได้เต็มที่แล้วอย่างที่แจ้งไปนะว่าทางด้านของเชลซีเขาก็แก้เกมไม่ได้ดีนะครับถือว่าเป็นผู้นำที่มีวุฒิภาวะมากๆนะครับสำหรับเป๊ปนะครับถือว่าเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเน้นนะครับมองว่าถ้าเล่นนักเตะเล่นด้วยไม่ด้วยไม่มีความกดดันมากจนเกินไปเนี่ยนักเตะจะทำได้ดีแน่นอนดังนั้นเกมนี้นะครับผมมองแมนซิตี้เนี่ยสามแต้มเน้นๆเลยแต่จะกี่ลูกอันนี้ต้องลุ้นกันอีกทีนึงแต่ผมมองว่า อย่างน้อยๆนะฮะทีมเนี่ยก็ต้องชัวร์ๆอยู่ละนะครับไม่น่า นำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยไม่น่าจะเพลาะไม่น่าจะผ่อนเกมนะครับยกตัวอย่างเกมแมนยูนะฮะที่เพิ่งชนะไปโดนนำไป สองศูนย์ แล้วก็โดนเขาตีตึงเข้ามา สองหนึ่ง ดังนั้นตึงทั้งเกมดังนั้นแมนซิตี้เนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะไม่เอาแค่สกอร์เฉือนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะปล่อยให้นักเตะเปิดด้านแรกไปเรื่อยๆนะครับก็เกมนี้สกอร์ที่ผมคาดผมมองว่าแมนซิตี้ชนะ สามศูนย์ ถึง สี่ศูนย์ นะครับไม่น่าเสียประตูด้วยนะครับดังนั้นคู่ที่สามวันนี้ฟันธงต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปิดท้ายคู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่จะดูที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการเยือนฮัลล์ซิตี้นะครับเซาแธมป์ตันนะครับหลังจากตกตกลงไปนะผลงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะลุ้นกลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติกัน ทางด้านของเซาเจอกับฮัลล์ซิตี้นะล่าสุดเนี่ยเป็นเซาบุกไปเก็บสามแต้มในบ้านของฮัลล์ซิตี้มาได้สองประตูหนึ่งนะครับโดยทางด้านของเซาผลงานตอนนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมห้าเกมล่าสุดแพ้เพียงแค่บริสตอลซิตี้ที่เหลือชนะร็อกเตอร์อ่าร็อกเตอร์แฮมวัตฟอร์ดฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนถือว่าไม่ธรรมดานะในยี่สิบเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ไปแค่เกมเดียว ถือว่าทำได้ดีมากนะครับการเล่นในบ้านไม่ต้องพูดถึงเลยเซาแธมป์ตันผลงาน ดีสุดๆนะครับชนะมาเฉลี่ยแล้วเนี่ยยิงและอ่าไม่ต่ำกว่าสามลูกต่อเกม นะครับรวมทั้งหมดนะเยอะสุดก็จะมีแปด แปด สาม สี่ สี่นะครับถือว่ายิงได้เยอะมากๆนะครับเรื่องราวฮัลล์ซิตี้ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดีเหมือนกันห้าเกมล่าสุดแพ้เป็นแค่เกมเดียวนั่นก็เจอนั่นก็คือการเจอกับสวอนซีนะครับกินราคามาด้วยนะสี่จากห้าเกมเนี้ยนะฮะฮันเดอร์ฟิลด์ชนะฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สองหนึ่ง ชนะร็อตเธอร์แฮม สองหนึ่ง ชนะมิลวอล หนึ่งศูนย์ ชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับการเล่นนอกบ้านก็มีทั้งยิงได้แล้วก็เสียประตูแต่ส่วนใหญ่จะยิงได้ทุกนัดเกมนี้นะครับในเรื่องของ อ่าต่อรองเนี่ยผมมองว่าทางด้านของเซาเนี่ยก็ กุมความได้เปรียบกว่าในเรื่องของสถิตินะแต่ถ้าว่าทางด้านของทีมเยือนเนี่ยอย่างฮัลซิตี้เนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะผลงานก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคู่นี้ผมเลยมองว่าน่าจะมีสกอร์กันทั้งสองฝั่งนะครับฮัลซิตี้ถึงแม้ว่าจะแพ้จะอะไรมาเนี่ยแต่ก็ยิงได้ตลอดนะครับคิดว่าเกมนี้เนี่ยฮัลซิตี้อย่างน้อยเนี่ยต้องมีหนึ่งลูก นะครับส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะกี่ลูกเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับสกอร์ที่ผมคาดคู่นี้เนี่ยผมมองว่าสามลูกเนี่ยมันเป็นอย่างต่ำอยู่ละ สองหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอยู่ละนะครับลุ้น สองสอง ลุ้นอ่า สามสอง นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปได้นะครับในบอลแชมเปี้ยนชิพนะซึ่งถือว่ายิงกันค่อนข้างที่เยอะคู่นี้นะครับราคาสูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ประมาณสามลูกนะครับ สามลูกเท่านั้นผมมองว่าไม่ได้แพงนะก็ถ้าสามลูกก็ยกลุ้นลูกสี่นะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมคาดว่ามันจะถึงสี่ลูกถึงแล้วก็ห้าลูกนะครับดังนั้นคู่ที่สี่วันนี้ผมฟันธงให้สูงนะครับคู่เซาแธมป์ตันกับฮัลซิตี้นะครับ สี่คู่นี้ถือว่าน่าสนใจนะครับจริงๆก็ แชมเปี้ยนชิพมันก็ยังมีอีกหลายมีอีกสามคู่ที่เตะนะแต่ผมมองว่าคู่นี้น่าเล่นสุดในแชมเปี้ยนชิพนะครับก็จะเป็นลีกวันลีกทูนะวันนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วชอบใจนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องคอบอลเต็งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับย้ำกันอีกครั้งสี่คู่ก่อนจากกันคู่แรกอินเตอร์มิลานเจอกับแอตมาดริดคู่นี้ฟันธงสูง สองจุดห้า นะครับ คู่ที่สองไอโอเฟนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดอร์ทมุนด์นะครับเกมนี้ฟันธงรองดอร์ทมุนด์ คู่ที่สามเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้แมนซิตี้น่าจะถลุง ประตูเบรนท์ในบ้านของตัวเองได้เยอะนะครับคู่นี้ฟันธงต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฮัลล์ซิตี้คู่นี้มีทะลุสามแน่นอนฟันธงสูงสามลูกสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ